วีนัสจะทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้วีนัสจะตบปลานะคะ ทุกคนนี้ <laughs> ที่ตบปลาวีนัสหลุดแล้วอ่ะใส่ดิลูก ใส่ได้ไหม
ได้
อืมที่ตบปลาวีนัสกาวหลุดพอดีอาวีนัสจะตบอะไรบ้างนี่
มันไม่ได้อ่ะ
อ่ะไหนไหนแม่ดูซิในอ่างวีนัสมีทุกอย่างเลยมีรถด้วยนะ มีปู มีปูมีปลา มีผักด้วย นี่อ้าวมันหลุดนี่โอ้โหแม่ต้องทำให้ใหม่ไหมเนี่ย มันหลุดนะทุกคนเนี่ย มันเป็นกาวติดไว้เฉยๆโอเคอะ ลองตบดูสิลูกมันตบได้บ้าจะได้กี่ตัว
มันหลุดอีกแล้ว
อ๋อมันหลุดอะไรแม่ซ่อมก่อน นี่ซ่อมซ่อมแล้วนี่นี่อะตบลองดูดิ
ไอ้โดน
อ่า
ไอ้โดนแต่หนูหนูอ่ะหนู
อ่ะก็ตบมาใส่ตรงนี้เลยสิลูกตบมาใส่ตะกร้าเลยเนี่ยนี่ตะกร้ามีนัทเนี่ยทุกคนเนี่ย อ่ะตบมาใส่เลยตบมาใส่เลย อ่าตบอะไรตบอะไรอันนี้ ตบอะไรลูก ตบผักอุ้ยสงสัยผักหนักไปเอาอันอื่นสิเอาปูเอาปลาตัวเล็กๆก่อนสิ เอาปูเอาปลาตัวเล็กๆก่อนสิมันตบได้เปล่า เอาผัก ได้มาแล้วหนึ่งอัน อ่ะอันนี้ตบอะไรเนี่ยหืม
รถ
อุ้ยรถเลยเหรอลูก
รถรถไม่ได้ได้อะไรเอาออกก่อน
อ่าเอารถเข้ามาเลยตบรถมาเลยตบรถมาเลย
ไม่โดดดบ
เอาเหรอไม่ตบรถเหรอ
เอารถ แต่เอารถ
นี่ตบรถนะได้รถมาหนึ่งคัน
ไม่ได้อ่ะ
เอาออกเลยสิลูกอันนี้ไม่ช่วย นี่ <laughs> ได้รถมาแล้วอ่ะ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 ตบอะไรอีกทีเนี้ย ปูตบปูนะ เยี่ยม
มือมันดับมือเอ๊ะมือมันดับมือ ไอ้เจ้ามือ
มันกัดมือเหรอลูก
มันหนักมือ
หลุดเลย
ปวด
ตบหลุดอีกแล้ว ได้ตั้งหลายตัวแล้วอ่ะ
เลือดสายตัว
อ่ะตบมาเลยเลย
นี่นะ
อ่ะตบมา อ่ะมีน่าจะตบอีกแล้วนะ
เกิดอะไร
อ่ะหนูจะตบอะไรหนูก็ตบมาสิตบผักอ่ะ
จะปรับอันนี้อีก
อ่าตบผักมา
มัน
มันอยู่ไหนแล้วลูก อ่ะ ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมอีกนี้ <laughs> โอ้ยนี่ได้หลายอันเลย ว้ายเต็มตะกร้าแล้ว ตบอะไรอีกลูก ตบปูเหรอ ตบปูดิ ตบปูได้หรือเปล่า อ้าวมือสั่นจ้านักตบปลามือสั่นแล้ว มันตบ มันตบไม่ได้หรอกที่ตบมันหลุดอีกแล้ว แล้วหายไปไหนอีกอะลูก
ไม่ดู
โอ้ย
ไม่ดู
ที่ตบปลา
ไม่